สวัสดีครับตองหนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะมายิงห้องใหญ่ด้วยงบ 5,000 นะฮะ เราไปลุยกันเลยดีกว่าครับ มาครับมาครับ วันนี้จะปังหรือเปล่า เอาเบ็ดละ20ไปเลย กระสุนละ20เอาให้รู้เรื่องสมบัติเปิดด้วยสมบัติอันกลางดีกว่า
Golden Fortune Banner. Enjoy this banner,
มาว่ะมาว่ะดอกแรกก็มาเลยครับ
God of prosperity.
มาครับ ยังไงต่อ เอาปืนเลเซอร์ดีไหมมังกรก่อน มังกรก่อนดีกว่า มาครับไม่แตก เลเซอร์ ปืนเลเซอร์แตกเปล่า เรียบร้อยเรียบร้อยดิ มาครับเอายิงเขาให้ได้เท่าไหร่ คุยรู้เรื่องก็ได้อยู่สมบัติต่อสมบัติต่อ
Golden Fortune Banner.
สมบัติต่อยังไง อันกลางเหมือนเดิม โอ้โห
Congratulations, your fortune has arrived.
ลดครึ่งต่อครึ่งไปเลย เอานี่ดีกว่า วงล้อวงล้อ ปูวงล้อได้เปล่า ไม่ได้ว่ะ นี่
Got it now.
นีโมทองเรียบร้อยเรียบร้อย สอยมังกรต่อ
The fortunes favor you, lucky one.
อ้าวเรียบร้อย มังกรแตก เอาดิบวกรัวๆมาดิ ตอนนี้ เอาวงล้อมาเอาวงล้อแล้วกัน ได้ไหม ได้หรือเปล่าอ้าวเรียบร้อยคูณเท่าไหร่ ขอแบบ อันสุดท้าย วงสุดท้ายนี่แบบ คูณ100ก็ยังดี300นี่จะดีมาก เอาว่ะ ได้ว่ะ อีกนิดเดียวได้300แล้ว ไม่ได้นะได้ คูณ100ก็ถือว่าดี สมบัติต่อ โอ้โหบวกรัวๆวันนี้ สมบัติจะได้ไหม ได้หรือเปล่าอ่ะมา
Golden Fortune Banner.
อันกลางเหมือนเดิมป่ะ
Wealth and prosperity belongs to you now.
โอ้โห ยิ่งเปิด ยิ่งลด ต่อไปเธอได้อีกจะไม่เปิดแล้วอันกลางอ่ะ นี่กระพุนไฟฟ้าไปก่อนเลย เท่าไหร่ครับโอ้โหเอาเรื่อง นี่บวกมา เกินครึ่งแล้วนะเกินครึ่งแล้วนะที่บวกมาเนี่ย เอาสมบัติมาเอาไงเอานี่ก่อนดีกว่า แมงกะพรุน แตกหรือเปล่าไม่เอาดีกว่า สมบัติ ผมว่ารอบนี้ผมต้องปังแน่นอน
Golden
เรียบร้อยได้ครับ เอาอันบนกัน บนขวาโอ้ยช็อตนี้รู้เรื่อง เอาว่ะ โคตรคุ้มนะวันนี้ ได้มารวมๆ 8,000 แล้วนะครับโอ้โห เนี่ยยิงต่อ ไปต่อเลยดีกว่าวันนี้ ใส่ต่อไม่รอแล้วนะ เอาว่ะ แตกอีกรัวๆ แมงกะพรุนอ้าวแมงกะพรุนแตกอย่างไวบวกเท่าไหร่ครับ ขอเน้นๆขอเน้นๆขุยอย่างนี้ได้ปังๆ2,000เอาเรื่อง นี่แล้วกันฉลาม ไม่ได้ได้ มังกรก็ไม่น่าได้ ไงดีปักเป้ามังกรปักเป้ามังกร ไม่ได้สักตัวดูทรงละ มาพาเลทมา เดี๋ยววันนี้ลองยิงพาเลทซะหน่อยดีกว่า จะได้เรื่องหรือเปล่าวันนี้ ไป บวกตัวละ400แล้วครับเอาเรื่องเอาเรื่อง ยิงไปยิงไป แตกแตก วันนี้นานเปลี่ยนตัวอ้าวแตกยังแตกอยู่ ตัวนี้ยังไงเรียบร้อย ตัวนี้ เรียบร้อยเหมือนเดิม เปลี่ยนดีกว่ามั้งเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว โอ้โห เริ่มแตกยากฮะเริ่มแตกยาก ตัวนี้ยังไง โอ้โหไม่แตกแล้วแตกยากมากตัวนี้อ้าวเรียบร้อย ได้มาครับ ก็ถือว่าได้กำไรอยู่ ตัวอะไรดี แมงกะพรุนแล้วกัน แตกไหม แตกหรือเปล่า เนี่ยแหละ โบ ได้เท่าไหร่ครับ เอาเรื่องอยู่ ตัว32แล้วอ้าวแต่โคตรไวอย่างนี้ คุ้มนี่ครับ โอ้โหยังไงก็คุ้มแตกไวขนาดนี้ นั่นละนั่นละ เอาเรื่องว่ะวันนี้บวกรัวๆวันนี้ พอก่อนดีกว่ามั้ง วันนี้ผมก็ขอตัวก่อนดีกว่าครับเอาไว้เจอใหม่คราวหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ